แม่ที่สองหลังจากทราบข่าวตกใจกันครับผม
ต้องถามนี่เลย
อืม
ก็คือลูกชายคนหนึ่งเหมือนกันเนาะ
ค่ะเป็นไงบ้าง
ในเฮงๆเนาะเหมือนครอบครัวเราอะเนาะ
อืม
อันนี้ก็ คุณแม่แหละอ่ะ
ตอนนั้นน้องเบียร์อายุแค่ 17-18
อืม
ใช่ยังเล็กอยู่เลย
แล้วก็เขายังเด็กมาก แล้วเขาก็ มีหลาย ๆ อย่างที่เขาต้องการความอบอุ่นอะนะ เพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มงานครั้งแรก แล้วก็ อุ๊ย โทษค่ะลูก แล้วก็ เขาก็ จะติดแม่
อืม
ติดแม่ แล้วก็ติดพี่ๆ
อืม
ก็ ถ้าว่างจากกองถ่าย ถ้าว่างหมายความว่าถ้าเวลารอถ่ายอะไรเงี้ย น้องก็จะชวนไปหาขนมกิน
อา
ก็จะขับรถกันไปกับแม่ไปหามา เพราะพี่ๆบางทีเขาเข้าฉากอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ก็ออกไปหาขนมมาแล้วก็มาเลี้ยงพี่ๆกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปกัน2คน ก็เหมือนเป็นลูกคนหนึ่งอะ เพราะเขามีอะไรเขาก็จะมาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
แล้วก็ เราก็บอกเขาว่า ชีวิตเราต้องอีกไกลนะ เพราะฉะนั้นต้องตั้งสติให้มั่น
อืม
แล้วก็ เอาความรักอะ แลก
อะฮะ อืม
คือเรา ต้องการให้ใครรักเรา เราต้องเอาความรักให้เขา
อืม
มันถึงจะได้กลับมา ไม่ว่าอะไรก็ตาม ถ้าเราอยากได้เราต้องให้ก่อน
อืม
น้องเขาก็ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วก็เขาก็รู้สึกเวลาเขามากองถ่ายเขามีความสุขเนาะ
ใช่ค่ะ
เขามีความสุขมาก เขาจะสนุกสนาน แล้วเวลาเขาจะรักครอบครัวเฮงๆมาก ใครมีปัญหาอะไร ยังมีบางครั้งอะ รู้จำไม่ได้ว่าเป็นพี่บ๊วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อืม
คือขับรถไปอะ แล้วมันก่อนจะมากองถ่ายอะ มันก็มีปัญหากันตอนระหว่างขับรถ คืออย่างว่านะบางทีก็แซงกันอะไรอย่างเงี้ย คนนั้นน่ะเขาก็ตามขับตามพี่บ๊วยมาถึง น่าจะเป็นพี่บ๊วยนะ ถ้าจำไม่ผิด กลับมาถึงกองเลย ตามมาที่หน้าสตูเลย เสร็จแล้วก็มาลงมาจะเอาเรื่อง น้องเบียร์รู้ปุ๊บ น้องเบียร์วิ่งออกไปเลย
อือๆๆ
ออกไปก่อนเลยบอก มาทำ ไม่ยัง คือไม่ยอมอ่ะเขา
เขาเป็นเด็กไงเขายังเล็กมากอ่ะ
เล็ก แต่
อืม
คือแบบมี
เขารักไงรักพี่ไงรัก
อ่าเขามีใจ
อืม
พี่มีใจรักพี่
อ่ะ มีใจ
ปกป้องอ่ะ
อืม
ไม่ได้ คือไม่ได้ ไม่ได้ ไม่รู้ใครจะผิดจะถูก แต่ว่ามันจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะเป็นคนรักครอบครัวเฮงๆมาก
อืมไม่ได้เจอน้องเบียร์
นะคะ นานมาก
นาน
โหนานนะ
นานนานมากนาน
เออ
ตอนที่ได้ข่าวว่าจะแต่งงานตอนนั้นก็
แล้วน้องเขามาหาอยู่เหมือนกัน แล้วก็มาบอกว่าจะแต่งงานนะบอกว่าโอ๊ยเราเจอน้องแบบว่าน้องยังตัวเล็กๆอยู่แล้วมาเจออีกทีเขาอ้วนอ่ะ
อืม
โอ้
อ้วนจะมั่มแบบว่าเออดูน่ารักดีนะอะไรเงี้ยเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วอะไรเงี้ยเริ่มจะมีครอบครัวเราก็รู้สึกแบบเออก็ดีนะคิดว่าเขาน่าจะไปในทิศทางที่ดีอะไรเงี้ยไม่คิดว่าตกใจมากๆอ่ะ
อืม
ตกใจตกใจตกใจใจหาย
ใจหายอ่ะแบบเกิดอะไรขึ้นจู่ๆก็เข้ามาในไลน์กลุ่มของเฮงเฮงอะไรเพราะว่าไลน์กลุ่มของเราเนี่ยยังเหนียวแน่นกันอยู่
ยังอยู่
ยังมีอยู่เวลามีอะไรกันหรือว่าอะไรกันแล้วแต่ก็จะสื่อสารกันอยู่
อืม
ยังว่าอาจจะไปทำบุญหรือจะไปอะไรก็แล้วแต่ก็ยังสื่อสารกันอยู่ยังคุยกันอยู่ยัง ยังอะไรกันอยู่ว่า
ก็ยังเป็นครอบครัว
อืม
เรายังเป็นครอบครัวค่ะ
อย่างคุณแม่ก็บอกว่าผูกพันเหมือนแม่เหมือนลูกพี่จอยเองผูกพันกับเบียร์ขนาดไหน
ก็เหมือนกับว่าเป็นครอบครัวเราก็เหมือนเป็นครอบครัวของเฮงเฮงเป็นครอบครัวของ
อืม
เหมือนตระกูลเขาอะซึ่งเราก็เป็นเด็กบ้านนอกมาแล้วมาอยู่กับเขาก็เหมือนเราก็เป็นครอบครัวน้องเบียร์ก็เหมือนเป็นน้องเราเหมือนกัน
อืม
เหมือนเราได้ดูแลน้องเหมือนเป็นพี่เลี้ยงอะเป็นพี่เลี้ยงที่ดูแลน้องแล้วเป็นพี่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเวลาน้องมาเนี่ย น้องยังเล็กอยู่ไงเขายังต้องการอะไรอีกเยอะแยะยังมีอารมณ์ที่แบบเด็กอะ
อืม
เกเรยังมีแบบคำขอโทษนะคะคำว่าเกเรของเขาคือเป็นเด็กอ่ะเป็นเด็กเรียกร้องความสนใจอ่ะอยากได้อยากได้อยากอะไรเราก็ต้องมาดูว่าวันนี้น้องมันอารมณ์ไหนวะ
เออ อาใช่ใช่ๆๆ
อืม
ถ้าน้องอารมณ์ดีโอเคเราคุยกับน้องโอเคถ้าวันนี้น้องอารมณ์ไม่ดีอ่ะเราก็ฉากก่อนนะอะไรเงี้ย
<chuckles> ใช่ๆ
อืม
ก็หาวิธี
ถ้าเกิด หาวิธีเราต้องคุยต้องหาวิธีคุยกับเขานะ
ว่าทำยังไง เขาจะดีขึ้น ให้เขาดีขึ้น
อืม
คือเพราะว่าเขาทุกคนในเนี้ยไม่ว่าจะเป็นออร์แกนไม่ว่าจะเป็นน้องหยวนไม่ว่าจะเป็นน้องเบียร์ไม่ว่าจะเป็นใครพวกนี้เด็กๆหมดเลย
อืม
เด็กๆซึ่งเรากำลังทำงานอยู่เราต้องรอให้น้องเรียนจบก่อนซึ่งบางทีกำลังถ่ายอยู่อ่ะน้องต้องไปโรงเรียนแล้ว
อืม
แล้วเราก็ต้องรอน้องเพื่อน้องกลับมาเพื่อจะมาถ่ายทำกันต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม ซึ่งไม่คิดเหมือนกันใช่ไหมว่าจะมาส่ง
โอ้โฮ
มาเจอน้องสุดท้าย
มันต้องมาส่งเขานึกว่าเขาจะส่งเรา
พี่ไม่คิดเลยอ่ะ
นึกว่าเขาจะเป็นคนส่งเราแต่ทุกอย่าง
อืม
ใช่
ในโลกอะเราก็เข้า
อืม
คิดไปโดยคือเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่
ใช่มัน
แต่ว่ามันทุกอย่างในโลกมันไม่มีอะไรความไม่แน่นอนคือความไม่แน่นอนคือความแน่นอนแล้ว
อืม อืม
มัน ทำเพราะฉะนั้นทุกวันประมาททุกคนประมาทไม่ได้ทุกนาที
อืม
ใครจะไปรู้หลายเคสมากคือเราไม่คิดว่าเราจะต้อง
ใช่เห็นไหม
มาส่งเขาอะแล้วเขาไปปุบปับมากอะ
อืม อืม
เขาไม่ได้ไม่สบายหรืออะไรให้เรา
เออถ้าเขาไม่สบายหรือว่ามีข่าวว่าเขาเป็นอะไรแล้วเราได้ไปเยี่ยมไปเยือนไป
เออ
อืม
ดูใจเขายังพอโอเคอันนี้มันไม่มีอะไรที่มันจะบ่งบอกว่าจู่ๆก็ไปเฉยๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งแบบน่าใจหายนะแล้วเขายังอายุน้อยอยู่เลย
อย่างสิ่งที่น่าจดจำในตัวของเบียร์เองมีอะไรบ้าง
ความเป็นคนมีน้ำใจ
ใช
อืม่
ความมีความรักความคือปกป้องอะเขารักพวกเราทุกคนน่ะ
อืม
เหมือนเขาเป็นน้องเป็นลูกเป็น
เป็นน้องเล็ก
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมีอะไรน่ะเขาจะออกหน้าก่อน
อืม อืม
เขาจะออกหน้าก่อนถ้ามันอย่างเคสที่เล่าตะกี้คือเขาเป็นคนดีมากที่ คือถ้าเขารักใครเขารักจริงมากเขารักเขาทุ่มเท แล้วเขาก็เขาเป็นคนอ้อนนะ
อืม
ขี้
อืม
ดูเขา
อ้อน
เป็นคนแข็งๆแต่เขาเป็นคนขี้อ้อนนะ
อืมแต่เขาขี้อ้อน
แล้วก็เป็นคนจริงใจอันเนี้ยดีมากเป็นคนจริงใจ
อืม อืม
แล้วก็ คือมีน้ำใจอะ
อืม
อันเนี้ยมันประเสริฐสุดแล้วสำหรับการเกิดเป็นมนุษย์นะ
อืม
คือมีน้ำใจปกป้องคน
เขาก็ได้ซึมซับจากกลุ่มพี่ๆหรือพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นนักมวยพี่ปุ๊ก็คอยช่วยสั่งสอนหรือแม่อีทอย่างนี้
เออเดี๋ยว
อืม
ก็จะคอยช่วยสั่ง
แม่อีท ก็น่ารัก
เขาแม่อีทก็จะคอยเตือนจะคอยบอกจะเพราะเขาเด็กมากไงเขาเล็กมากแล้วเวลาเขาแสดงเขาเนี่ยเขาไม่ต้องแสดงอะไรเลย
อืม เขาเป็นตัวของเขาเอง
เขาไม่ต้องทำอะไรเลย
เขาเป็นตัวของเขาเอง
พวกเรายังต้องแสดงยังต้องทำอะไรออกมาแต่เขาเล่นในตัวอาเล้งเนี่ยคือตัวเขาเลย
แต่เขาเป็น ต้องยกให้พี่บอยนะ
ต้องยกให้
พี่บอยเลือกมา เป๊ะมาก
เป๊ะมากแต่ละคนต้องบอกเลยว่า
อืม
มันเป๊ะมากมันเป็นครอบครัว
ทุกคนเป๊ะ
อืม
เฮงเฮงจริงๆไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้เจอเขาระยะก่อนเขาเสียเนี่ยแม่น่ะนานมากนะมันนานมากแต่ก็เห็นเขาตามอะไรเงี้ยเฟซตามอะไรอย่างเงี้ยก็เออน่ารักอ้วนตุ๊ๆเลยนะอะไร
มีลางบอกเหตุอะไรไหมครับพี่ก่อนที่เขาจะ อืม อืม
เพราะน้องไม่ได้มารับงานไงน้องไม่ได้อยู่ในเป็นศิลปน้องไปเป็น
อย่างเงี้ย น้องไม่รับน้องไม่ คือสรุปว่าน้องไม่ชอบการแสดงเท่าการเพลงนะน้องชอบฟังเพลง
เบื้องหลัง อืม
สรุปแล้วน้องชอบเพลงมากกว่าเขาก็
มากกว่า
อืม
เลือกไปในทิศทางที่เขาชอบ
ชอบใช่ ใช่ใช่
แต่ในการแสดงอะจริงๆเขาไม่ต้องแสดงแต่เขา มีอะไรของเขามันเป็นอะไรของเขาอะเป็นเด็กที่
เป็น เป็นตัว ไอ้เล้งเนี่ยไอ้เจ้าเล้งเนี่ยมันคือ
มัน
น้องเบียร์เลยน้องเบียร์คือเล้งเลยอ่ะ
อืม อืม
ไม่ต้องไปหาใครเลย
ไม่ต้องแสดงอ่ะ อ่ะพุ่มกับบอกตอนนั้นมีพี่กิ๊กกับ พี่อะไรพี่นกสอง
พี่นก
อืม
คนแล้วก็ มึงก็เล่นขอโทษมึงก็เล่นอย่างที่มึงเป็นนั่นแหละมึงเล่นไปเลยอย่างนั้นแหละ
มึงอยากทำอะไรก็ทำ
ทำเลยอะไร
อืม
มึงอยากจะฟังเพลงมึงอยากจะนั่งยังไงมึงอยากจะเล่นจะกินตรงไหนมึงทำเลย
อย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ทำเลยตามใจของเขา
เพียงแต่ให้ไดล็อก คุมไดล็อกไว้เพื่อพวกเราจะได้พูด
อืม
ให้เราได้ต่อเข้าไปให้เขาเท่านั้น
กันต่อได้
อืมวันนี้
เอง
น่ารักมาก
มีโอกาสมาส่งน้องครั้งสุดท้ายได้บอกอะไรกับน้องบ้างครับพี่จอยครับ
ก็มีอย่างเดียวค่ะ
อาคุณแม่ก่อน
น้องก็ขอให้น้องไปที่สุคติภพสุคติภูมินะไปที่ที่ดีที่มีความสุขผลบุญที่เราได้ทำมาเนี่ยก็ขออุทิศให้น้องนะให้น้องไปที่ดีๆเลยเพราะน้องจริงๆแล้วเป็นคนจิตใจดี
อืม
จิตใจดีเขาก็ได้ไปที่ดีๆ
ไปถามเพื่อนๆเขาได้นะแม่ว่าต้องพูดเสียงเดียวกับแม่ว่าน้องเป็นคนรักเพื่อน
อืม
รักพ้อง
รักฝูงรักครอบครัว
รักเงี้ย
รัก
แล้วก็ ไม่เห็นแก่ตัว
อืม
นี่ก็บอกเขาแค่นี้แหละค่ะให้เขาไปให้สบายไม่ต้องห่วงอะไร พวกเราก็ยังรักน้องเหมือนเดิม
อืมเดี๋ยว
เราก็ยังเป็นครอบครัวเฮงเฮงเหมือนเดิม
อืมเดี๋ยววันที่11จะมาทางบ้านเฮงเฮงมาพร้อมกันเลย
แม่อาจจะไม่ได้มาค่ะแม่มีงาน
อืม
ก็วันนี้เราก็คือมาส่งน้องก่อน
พอมาปุ๊บได้ต้องรีบมา
ถ้าเรามีโอกาสมาได้เราก็จะมาแต่ถ้าไม่มีโอกาสก็ขอส่งตรงนี้
ขอส่ง
ให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีไปเจออะไรที่มันดีๆไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องร้อนไม่ต้องอะไรอีกแล้วจะทุกข์จะสุขมันไปหมดแล้วไงคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณ